มืด ยีหากูกลัว หลังที่สอง มีตัวบ่ ฟึบ ตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่นี่ กบหนึ่งตัว ไปต่อครับ พุ่นใส่ไปแล้วพุ่นละเหมือนเมือดพุ่น ใส่น้ำหมกพุ่นเกี่ยวเขาแล้ว <coughs> ใส่น้ำขางกันเท่หน้าไปเห็นแล้วครับ นี่หลังที่สาม ตัวบอมีตัวมีตัว <coughs> มีจากตัวหน่อยเนาะ โอ้ หลังนี้ สามอีกแล้วครับพี่น้องสามแต้ม ไปสอบปุ๋ยใส่ก่อน ก็ได้กินอยู่ดอกครับคนได้หา บ่ค่อยมีเวลาได้หา ใส่ไปเงียปลาเข็งซับ ปลายังก็ได้ว่าจะเป็นปลาซับ ไปเลย มาหลังที่สี่ เห็นไหมครับหลังที่สี่นี่ แล้ว สั่นเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมุ้ยใหม่กันสั่น โอ้หลังนี้ได้ตัวหนึ่ง เห็นปะ มันเหมือด เงียบกระตาที รอบชิ่ง นี่หลังที่หา นะครับ หลังที่หามีตัวก็เนาะ ใส่ไว้แต่คำว่านครับ ไม่หาได้สองครับสอง เห็นปะ สองตัว ไปต่อพุด มากับลูกน้อง <laughs> นี่หลังที่ห้า อากาศก็ ตะเวนกำลังขึ้นครับ ตีห้ากว่า ใกล้จะหกโมงแล้วล่ะมาหานานแจ้งยามยามหนาวเนาะ มีตัวไหม ไปตัวหนึ่งครับเป็นจะถือขนาดบ่หมูนี่ ไปตัวเดียว ปลากันยัง ก็ตายหมดละ หลังที่หกใส่ ใส่ทอนครับหลังที่เจ็ด ใส่วางน้ำไหลไม่ถือบ่ น้ำไหลพอเจาะ เงียบๆเนาะถือบ่หน่อยเนาะ ปลาออกเบิด โอ้ ตัวบักใหญ่แล้วครับ เห็นบ่ สามตัว หลังที่เจ็ดหลังที่แปด นี่ครับหลังที่แปด ไปยังที่แหละครับ มีตัวบน โอ้ตัวน้อยๆตัวเดียว หลังที่แปด ถือหลังอยู่ครับหลังละตัวสองตัวสามตัวก็มี เข้าไป สี่หลัง เงียบรอบสิบสองหลัง เบิ่งกันที่ละจักตัว พอเหลียวเลี้ยงเหลียวง่ายบ่ครับ มีหมองใส่น้ำมันไหล เหยื่อก็หายาก เออ อันนี้รอบแตกครับ ออกตัวผุนห้อยเพิ่น เบิ่งทีละห้อยมัน ทางนี้ออกรอบพัง สงสัยจะได้ปลดประจำการ ไปกันต่อ มันสั่นเด้อครับมวยใหม่กันสั่น มีบ่เนาะบ่เนาะ ปึ๊บ บ่ถือพ่อโตหลังนี้ครับ เหงื่อก็ยังคือเก่า อีกสองหลังครับ ทุลักทุเลเด้อ มวยคนถือกล้องให้ มีตัวบ่นี่ มีตัวไหม อ่าสองแต้ม สามสี่ครับหลังครับ สี่ตัว ไปครับหลังสุดท้าย เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันหอดบานก่อน แก่ๆพุ่นครับมองพุ่นเป้งน้ำออก บรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศดีแฮง กำลังเย็นพอดีพอดีครับ ข้าวน้ำทำปลาเพิ่นเกี่ยวแล้วแล้ว กบหลายครับปีนี้ กบมาแล้วล่ะหัวหน้าว่าสิมีกบเลย มาแล้วหลังสุดท้าย ถ่ายโอ้บักเอฟเลย ถ่ายมีอยู่ สามครับสามตัว เห็นปะ สามตัว อีหลอบผมใส่มันพังครับตาที ตามันที โมเห็น เอาทีนี้ครับเดี๋ยว กลับบ้านก่อน เดี๋ยวจะค่อยเบิ่งใหม่เนาะ